เอาละฮะกลับมาพบกับ Thundercloud Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ กิจกรรมอัปเดตวันสุดท้ายแห่งกิจกรรมมาแล้ว <laughs> ก็คือกิจกรรมนี้นะครับ มันไม่ใช่กิจกรรมหรอก มันเป็นอีเวนต์อะไรเงี้ยนะครับ อัญเชิญจำกัดเวลานะครับ ก็ เป็นตู้ของเป็นตู้อาวุธนะครับของอุนกับนอยโทล่านะครับ ก็ถ้าใครมีเพชรเหลือๆนะครับ ก็ จัดซะนะครับ ก็จัดซะการที่ได้อาวุธของอุนคิโอล่าเนี่ยถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มอยู่เลยแหละ เออ คุ้มอยู่เลย ถ้าได้อาวุธของอุนคิโอล่านะ แต่ ผมก็ จะมาเตือนอีกนิดนึงนะครับ ว่าวันนี้มันวันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่ยี่สิบแล้วนะครับ อันนี้ผมทำคลิปวันที่ยี่สิบเนาะ วันที่ยี่สิบแล้วนะครับ แล้วมันเหลือเวลาอีกเพียงประมาณห้าวันมั้งครับ กิจกรรมคริสต์มาสมันก็จะมา เนาะผมคิดว่าน่าจะมาวันที่ยี่สิบห้าแหละมั้ง อันนี้ผมก็เดานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะมาวันที่ยี่สิบห้า ฉะนั้นเนี่ยมันเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันนะครับ กิจกรรมคริสต์มาสก็จะมา ซึ่งมันจะต้องใช้หยกจำนวนมากนะครับ ผมเดาๆว่ามันต้องใช้ประมาณ สองสาม หมื่นหยกอะทุกคน เออ ประมาณ สามหมื่นหยกอัพอะไรเงี้ย สองสามหมื่นหยกอัพอะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครเพชรเหลือ ถ้าถ้าใครหยกเหลือนะครับ ก็มาจัด ถ้าใครหยกเหลือเยอะแบบเยอะจริงๆนะครับ ก็มาจัด อาวุธอุน ถ้ากรณีที่คุณยังไม่มีอาวุธอุนนะครับ แต่สมมติว่าเฮ้ยหยกผมมีไม่มากอะครับ ผมอยากจะเก็บไว้กิจกรรมคริสต์มาสเหมือนกัน แต่ผมก็ลังเลว่าจะเอาอาวุธอุนดีไหม คืออุนผมอาจจะมีอุนผมมีแต่ตัวแต่ผมไม่มีอาวุธครับ เอายังไงดี ผมก็จะแนะนำว่า นะครับ ผมก็จะแนะนำว่า ตัดใจไม่เอาอาวุธอุนครับ <laughs> ไปเอา ถ้าไอสิ่งที่เหลือเนี่ยก็คือไอหยกที่เหลือของคุณเนี่ย มันเหลือพอ มันมัน เอ่อมันเหลือพอที่จะทำอันใดอันหนึ่งเนี่ย ระหว่างเอาอาวุธอุนกับเอาตัวละครใหม่ เอาตัวละครคริสต์มาสใหม่เนี่ยผมก็แนะนำว่าเอาเป็นตัวละครคริสต์มาสใหม่ดีกว่าครับ อุนต่อให้ไม่มีอาวุธมันก็ใช้ได้ครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ถ้ามันสี่ดาวอ่ะ มันก็โอเค มันก็โอเคแหละทุกคน มันก็แบบดีอ่ะ ก็ดีเลยแหละ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเทียบความคุ้มค่าระหว่างเอาหยกที่เรามีอยู่ทั้งหมดไปลงเพื่อเอาอาวุธอุน นะครับ กับเราจะเอาหยกที่เรามีอยู่ทั้งหมดไปเอาไปลงเพื่อเอาตัวละครใหม่ในตอนคริสต์มาส ผมคิดว่า ไปลเอ่อเอาหยกไปลงกับตัวละครใหม่ในคริสต์มาสน่าจะคุ้มกว่านะครับ เพราะตัวละครใหม่ในคริสต์มาสถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นลูเคียกับโอริฮิเมะนะครับ ผมว่าไปเอาโอริฮิเมะคริสต์มาสเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะครับ จะได้มาลงกับทีมอุนทีมองทีมอุนด้วยเนาะ มันก็จะได้แบบ แข็งแกร่งขึ้นไปอีกนะครับ แต่ถ้าเอาแต่อาวุธอุดเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกับ คือไม่ได้ไม่รู้นะในความรู้สึกผมอะระหว่างอุดระหว่างมีอาวุธกับไม่มีอาวุธอะมันดูไม่ค่อยแตกต่างกันมากมากเท่าไหร่นะครับ เออมันมันมันดูไม่ได้ไม่ได้มากเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นไม่ค่อยได้เป็นตัวตีด้วยอะไรด้วยมั้งเลยไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่นะครับ กับอาวุธเนาะ เออผมก็เลยแนะนำว่าไปเอาโอริฮิเมะดีกว่านะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็จะมาเช็คทดสอบที่ชิงสมบัติครับ อันนี้เซิร์ฟเปิดมาก็ค่อนข้างนานมากแล้วเนาะ เออ ก็ค่อนข้างนานมากแล้วแหละ ก็เราก็จะมาเช็คกันนะครับว่าในเซิร์ฟผมมีคนทำกิจกรรมนี้ <coughs> อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่า คนทำกิจกรรมนี้นะครับ ในเซิร์ฟผมนะครับ ก็จะมีอยู่ เท่าไหร่ เก้าสิบห้า คน ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เก้าสิบห้า คน กิจกรรมนี้ยังเหลือเวลาอยู่นะครับ ยังเหลือเวลาอยู่ กี่วันวะ เหลือเวลาอยู่ ห้า วันนะครับ ยังเหลือเวลาอยู่ ห้า วัน ก็เหลืออยู่ ห้า วัน ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะประมาณร้อยคนได้อะทุกคน ประมาณร้อยกว่าคนอะไรเงี้ย คงน่าจะประมาณร้อยกว่าคน เพราะบางคนเขาก็ดองทำมาท้ายๆเหมือนกันนะครับ ก็คงประมาณร้อยกว่าคนได้นะครับ ก็ยังถือว่าก็เริ่มน้อย ก็น้อยลงไปนะครับ ก็ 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 ประมาณนั้นนะครับ ก็อาจจะน้อยลงไป ทีนี้ผมแนะนำนิดนึงนะครับ ว่าทุกคนควรจะซื้อนะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะ ทุกคนควรจะซื้อโทเค็นอัญเชิญปลุกตื่นในหน้าร้านค้า ทุกครั้งที่เห็นว่ามันยังไม่ได้ ที่เห็นว่ามันยังไม่ได้กดถูกกดซื้อนะครับ แนะนำเลยว่าควรจะกดซื้อ มัน มันราคาแค่แสนห้านะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแนะนำเกี่ยวกับโทเค็นอัญเชิญปลุกตื่นนั้นก็คือ ในส่วนของอัญเชิญปลุกตื่นครับ ทุกคนจะเห็นว่า อ่ะ ทุกคนจะเห็นว่าผมอะ ไม่เปิดเลย ผมไม่เปิดเลย ตั้งแต่ครั้งแรกที่กิจกรรมเข้ามา ที่ผมเปิดสิบครั้งแล้วผมไม่ไม่เคยเปิดอีกเลย ทำไมผมถึงไม่เปิดอีกเลย จนผมดองเนี่ย ผมดองมา แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เนี่ย ทำไมผมถึงไม่เปิดเลยนะครับ เหตุผลก็คือตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ของรางวัล ของรางวัลที่โบนัสในการเปิดนะครับ คือผมมาดูรายละเอียดเนี่ยมันมีเวลาระบุเห็นปะ มันจะรีทุก สองสาม วันอะไรเงี้ย รีทุกสามวัน เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เฮ้ย ถ้าเรามีแล้วเปิด มีแล้วเปิด มีแล้วเปิดอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ได้โบนัสจากพวกนี้นะครับ เราก็จะไม่ได้โบนัสจากพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรอดองทีเดียวแล้วเปิด ทีเดียวของผม เอ้าแล้วพี่ แล้วมันทีเดียวของพี่นี่คือมันต้องดองเยอะแค่ไหนอะ ในเมื่อโอ้โหผมก็เปิดดูแล้วเนี่ย มันก็ของรางวัลมันก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันก็ไม่มีหมด แล้ว พี่จะดองเท่าไหร่ถึงเปิดล่ะครับ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะ แต่สำหรับผม ผมจะดองให้ได้ เอ่อ ไอ้อันเนี้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้อะไรนะ หินอัญเชิญ อัญ อัญเชิญปลุกตื่นเนี่ย อันเนี้ย ไอ้หินเนี้ย ผมจะดองให้ได้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย อ่า ผมจะดองให้ได้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ชิ้น แล้วค่อยเปิด เปิดให้หมด เปิดไม่ให้เหลือ <laughs> แล้วค่อยเปิดให้หมดทีเดียวไม่ให้เหลือ เพราะอะไรผมถึงต้องดอง ทำไมผมถึงไม่ ไม่ ไม่ได้มาก็เปิด ไม่ได้มาก็เปิด จะได้รีบเอา จะได้รีบเอามาใช้แข่งกับคนอื่นไง จะได้รีบเอาอะไรนะ นี่เนี่ย เอา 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 เอาอีปลุกตื่นพวกเนี้ย เออ ไอหินปลุกตื่นพวกนี้เนี่ยมารีบใช้แข่งกับคนอื่น ไม่งั้นพี่จะเสียเปรียบนะ ก็ตามสบายครับ คนอื่นตามสบาย <laughs> แต่ผมอะไม่รีบครับ ผมอะรอ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครั้งเหตุผล เพราะว่า เอ้ย รอ หมื่นสามพันห้าร้อย ชิ้น เพราะว่าผมคำนวณมาแล้วว่าถ้าผมเปิดครบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครั้งนะครับ ทุกคนดูไล่ตามดูนะ ถ้าผมเปิดครบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครั้ง ผมจะได้หินกล่องแดงหนึ่ง หนึ่งกล่อง อ่า ผมจะได้หินกล่องแดงหนึ่งกล่อง ซึ่งผมจะได้มาเปิดนะครับ แพ็คสั่งทำผมจะได้มาเปิดสุ่มเปิดลุ้นนะครับ เอ่อ หินสีแดงนะครับ หินปลุกตื่นในตำนานนะครับ หนึ่งอัน เออ ผมจะได้ลุ้นไง หินปลุกตื่นสีแดงหนึ่งอัน ได้มาเปิดลุ้น แต่ถ้าเกิดว่าผมมีเท่าไหร่ก็เปิด ผมมีเท่าไหร่ก็เปิด ผมก็คงไม่พ้นแค่ได้เนี่ย ได้แค่เนี้ย สิบห้าครั้ง สามสิบครั้ง คงแบบแค่เนี้ย คงได้แค่เนี้ยครับ เออ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย ถ้าอย่างเงี้ย มันก็โอกาสที่จะได้ของแดงมันก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ สู้เราแบบไปเปิดให้มันได้การันตีเลยดีกว่า การันตีที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครั้งนะครับ ก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครั้งเราก็เอาไปคูณร้อย ถูกป่ะ เพราะมันเปิดหนึ่งครั้งมันใช้หนึ่งร้อยอัน เพราะฉะนั้นเราก็เอาไปคูณร้อยมันจะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ชิ้นนะครับ ก็ทุกคนต้องอดทนนะ <laughs> เออ ถ้าทุกคนอยากได้ของที่คุ้มค่าจริงๆอ่ะ ทุกคนต้องอดทน เก็บ ค่อยๆทยอยเก็บซื้อไป ซื้อไปเรื่อยๆทุกคน เดี๋ยวผมแนะนำเลยซื้อไปเรื่อยๆ แต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อด้วยหยกนะ แนะนำให้ซื้อด้วยเงิน เออ ผมแนะนำให้ซื้อด้วยเงิน เพราะมันแค่แสนห้า วันหนึ่งมันจะรีประมาณกี่ครั้งอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วันหนึ่งมันจะรีประมาณสี่ครั้ง ทุกคนซื้อทันกี่ครั้งก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าซื้อทุกครั้งที่เห็นมัน มันยังไม่ได้ซื้อนะครับ อันนี้คือที่ผมจะแนะนำเนาะ ซื้อทุกครั้งที่เห็นมันยังไม่ได้ซื้อนะครับ ผมก็ไล่เก็บซื้อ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 ไปเนี่ย เออ ซื้อ ซื้อซื้อซื้อไปเดี๋ยวมันก็ได้ครับ สักวันหนึ่งมัน มันก็ได้ มันคงไม่นานแบบนานจนเกินไปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำครบ หมื่นสามพันห้าร้อย แล้วมาเปิดคุ้มกว่านะครับ อย่าไปเปิดแบบ เปิดแบบไอ้นี่เลย มีเท่าไหร่ก็เปิด มีเท่าไหร่ก็เปิดนะครับ มัน มันคือมันจะไม่โอเคนะครับ มันจะได้ของที่ไม่คุ้มค่าเนาะ สำหรับคนที่แบบงบน้อยอยู่แล้วเงี้ย ก็ควรจะทำอย่างผมนะครับ ก็คือ หมื่นสามพันห้าร้อย แต่ส่วนถามว่าผมงบน้อยไหม ผมก็ไม่ได้งบน้อยครับ แต่ผมไม่ได้งบน้อย แต่ผมก็ทำนะครับ ผม <laughs> คือผมก็ไม่รีบอะครับ เออ ในขณะที่คนอื่นเนี่ย เดี๋ยวดูคนอื่นดิ คนอื่นเขาน่าจะลงรูนกันไปเยอะแล้วนะครับ ดูอันดับสองนี่เขาลงรูนกันไปเยอะหรือยัง เนี่ย อุนเขาก็มีสี่อันแล้วนะครับ ไอเนี่ยไอนี่ยังไม่เปิดเพราะเขายังไม่ห้าดาว
お静かに。
อ่างินเขายังไม่เปิดครับอ่าเนลเขาก็เอาไปห้าอันแล้วแสดงว่าเขาเปิดเยอะมากนะครับเนลเขาก็ลงห้านะครับ
安心して。命までは取らないわ。
โกะฮอลโลเขาก็ลงอีกสองนะครับ โกะขาวเขาก็ลงอีกสามแสดงว่าเขาเยอะมาก เขาเปิดเยอะมาก เออเขาเปิดเยอะมาก นะครับแต่ผมก็คือแบบไม่นะครับอ่าผมไม่เปิดผมแบบมีน้อยถ้าไปเช็คของผมนะเนี่ยผมอุนผมก็มีแค่สามอันแถมมีสีฟ้าด้วยเห็นปะ <laughs> แถมมีสีฟ้าด้วยปู่ผมมีสองนะครับ เอองินไม่มีนะครับ
安心して。
เนลมีหนึ่งนะครับเออน้อยกว่าเขาเยอะเลยวิโกะมีสี่เหรอเอ๊ะหรือเขาบอกเท่าผม
命まで。
<laughs> โกะผมมีสี่เหรอผมเปิดแค่สิบครั้งนะทุกคนทุกคนนับได้นะครับเห็นว่าสามเนี่ยสามสองเป็นห้าใช่ไหมห้าบวกเนลอีกหนึ่งเป็นหก
安心して。命までは取らない。
หกบวกอันนี้เป็นสิบอ่าสิบแล้วผมขอแอบนับของเขาสิเขาเขาเขาไอ้นี่บอกเขาเปิดมากกว่าผมว่า อันนี้เขามีสี่อ่ะ นะครับ
お静かに。
อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี
ランサドール・ベルド。
อันนี้มีห้าเป็นเก้าแล้วอ่ะเป็นเก้าอันนี้เป็นสิบเอ็ดนะครับ อันนี้เป็นสิบสี่นะครับอ่าเขาเปิดมากกว่าผมเนี่ยคนนี้เขาเปิดมากกว่าผมผมเปิดแค่สิบครั้งแล้วผมจอดเลยนะครับ เพราะเพราะผมมารู้ทีหลังนะครับเออผมเปิดสิบครั้งแล้วถ้าพอผมมารู้ทีหลังว่าว่าว่าตรงเนี้ยมันจำกัดเวลานะครับผมนึกว่ามันมันมีตลอดโอ้ผมเห็นรางวัลมันไกลเหลือเกินนะครับ รางวัลมันไกลเหลือเกินผมก็นึกว่ามันอยู่ดองยาวได้นะครับแต่พอมาผมเปิดดูอ้าวตายห่าเวลามันจำกัดนะครับดีนะที่เปิดไปแค่สิบครั้งนะครับสิบครั้งใช้ไปพันอันนะครับถ้าผมรู้ตั้งแต่แรกนะผมจะไม่เปิดเลยแม้กระทั่งสิบครั้งผมก็จะไม่เปิด เออผมก็จะไม่เปิดเลยนะครับจะไปรอแบบครบหมื่นสามพันห้าร้อยทีเดียวแล้วค่อยเปิดนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นเหมือน ทริคเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับสายประหยัดนะครับสำหรับคนสำหรับคนที่ประหยัดนะครับเอออันนี้แต่ผมบอกตัวก่อนนะว่าตัวผมเองก็เติมมา V วี สิบสี่นะครับจะเออผมเติมมา วี สิบสี่ ผมก็ไม่ใช่สายประหยัดแต่ผมก็ช่วงเนี้ย ก็เริ่มประหยัดแล้วนะครับตั้งแต่ราคาแพ็คมันขึ้น เออตั้งแต่ราคาแพ็คมัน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 อิงตามค่าเงินนะครับมันผมก็ เติมน้อยลงนะครับแต่มันก็อยู่ที่ วี สิบสี่ เนาะ ยังไม่สิบห้านะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะได้อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกิจกรรมคริสต์มาสจะมาแล้วนะครับทุกคนก็ตัดสินใจเอานะครับว่า จะใช้หยกกับ ซื้ออาวุธอุนดีนะครับหรือจะเอาหยกไปสุ่มตัวละครใหม่ดีนะครับก็ทุกคนก็คิดให้ถี่ถ้วนนะครับดูว่าเราต้องการอะไรมากกว่ากันเนาะอะไรที่ได้มาแล้วมันจะคุ้มกว่ากันนะครับทุกคนก็ลองพิจารณากันดูนะครับก็โอเคตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากเนาะไว้เจอกันนะครับกับกิจกรรมหน้านะครับเมื่อกิจกรรมหน้ามาเนาะไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย